โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมใน GAP Random นะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกมลลลล Roblox นะครับผม map Dangerous Tractor นะครับผม Driving <laughs> ใช่แล้ววันนี้เราจะมาขับแท็กเตอร์กันไว้ทุกคนนะฮะขับแท็กเตอร์แบบ Dangerous นะครับมีอะไรเนี่ย Medium แล้วก็ Normal เราไป Normal กันดีกว่าทุกคนเพราะว่าเรายังไม่เคยเล่นเลยนะครับอ่าเพิ่งเปิดเพิ่งเพิ่งแบบมาเริ่มเล่นครั้งแรกเลยนะฮะตอนเปิดคลิปแต่ว่ารถคันนี้อาจจะไม่เหมือนกับน้องๆตอนเวลาเข้ามาเริ่มเล่นนะเพราะว่าเป็นรถจากการ join group นะฮะใช่แล้วถ้าใครอยากได้รถคันสีฟ้าสวยๆแบบผมอย่างนี้ก็ให้ไป join group นะครับถ้าเราไม่ join group เนี่ยเราจะได้คันนี้เว้ย นะฮะใช่ อือฮึแต่ว่าพอ join group แล้วก็จะได้เป็นคันสีฟ้านี้มานะครับผมผมเข้าเกมมาแล้วกำลังจะ spawn รถแล้วเห็นคันนี้พอดีมันเขียนว่าต้องไป join group ก่อนก็เลยไป join group มาแล้วก็ เลยได้มานะฮะ <laughs> โอเคนั้นก็มาลุยกันเลย แงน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 อุ้ย รถ join group มันดีกว่ารถธรรมดาเริ่มต้นไหมผมก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่ามันสวยกว่า <laughs> นะครับมันสวยกว่าจริงนะฮะอย่างนั้นมันก็ทาสีฟ้ามาแต่ว่าไอ้รถ อันที่เริ่มเกมมันเป็นรถสนิมเขอะนะฮะมันก็คือคันเดียวกันละมั้งแต่อีกคันนึงมันสนิมเขอะ ส่วนคันนี้เขาทาสีมาให้นะฮะ อ่าโอ้โหโอ้โหโอ้ ตาย นี่ spawn ที่เดิมแปดสิบเก้า Robux แพงเกินโอ้โหเอาต้องมาเริ่มต้นใหม่ อู้นี่มันเหมือนกับ map มอเตอร์ไซค์เลยนี่นาเหมือนกันตรงไหนเหรอเหมือนกันตรงที่ มัน ตายแล้วกลับจุดเกิดนะฮะไม่มีไม่มี checkpoint ทุกคน โอเครถมันเลยกันได้ปะ เนี่ยสมมติรถเราเพื่อนเราอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราสามารถเลยไปได้ไหมอ่ะเลยได้ทุกคนตัวซ้อนได้นะ โอเคโอเคตัวซ้อนได้ครับ งั้นก็ดีเลยผมนึกว่าจะซ้อนไม่ได้ถ้าตัวซ้อนไม่ได้นี่มันจะแบบเป็นอะไรที่แย่มากเลยนะเพราะว่ารถ ของเพื่อนเราเขาขับช้าๆแปลกๆนะฮะ เออจริง เราต้องขับแบบระวังระวังแล้วทุกคนเพราะว่าเราเหมือนจะไม่มี checkpoint ไม่รู้ว่ามีวะ มันมีรูปบ้านอยู่อะทุกคนไอ้บ้านบ้านที่เป็นรูปบ้านบ้านนั่นจะน่าจะเป็น checkpoint มั้งเออเราน่าจะตายก่อน checkpoint ทุกคนเมื่อกี้ เราก็เลย เราก็เลยเกิดที่ฐานมั้งนะฮะมั้งใช่นะฮะไม่รู้เหมือนกันเพราะผมไม่เคยเล่นนะครับเพิ่งเล่นครั้งแรกอือฮึ ไปดีๆไปดีๆไปดีๆ โอเคเราใกล้ถึงรูปบ้านแล้วใช่ checkpoint หรือไม่นะฮะถ้าใช่จะดีมากเลยนะเพราะว่า เพราะว่า map มอเตอร์ไซค์ checkpoint มันอยู่ไกลมากนะครับแต่ละ checkpoint คือแบบมันมี checkpoint เดียวคือครึ่ง map ถึงจะมี checkpoint ไอ้ด่านมอเตอร์ไซค์ แต่ด่านนี้ถ้ามี checkpoint ตั้งแต่ต้นๆจะดีมากเลยนะจะได้เล่นได้ แบบ เอ่อมีความหวังว่าจะชนะ <laughs> <laughs> นะครับเฮ้ยเกือบร่วงอู้หูย ผมรู้สึกไม่ค่อยดีอันนี้ไง checkpoint จริงด้วยโอ้ไอ้รูปบ้านคือ checkpoint ทุกคนดีนะเนี่ย checkpoint มันเยอะจังนะฮะถือว่าดีถือว่าดีนะครับ เงี้ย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 ระวังนะมันมีก้อนๆมันหมุนๆนะฮะเดี๋ยวเราจอดรอก่อน รอให้มันหมุนไปก่อน นะฮะแล้วค่อยไปทุกคน ถ้าเกิดว่าเรา รีบเนี่ยเดี๋ยวเราจะตายนะครับอ่าฮะ จริงถึงแม้ว่าจะมี checkpoint แต่ก็ไม่ควรตายบ่อยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวน้องๆจะดูถูกได้ว่าพี่ ไม่เก่งเลย นะ <laughs> จริงไหม No เกิด checkpoint ไหม โอเคเกิด checkpoint <laughs> แง่ เซ็งชะมัด เฮ้ยโอเครู้แล้วพออันนี้หมุนอันนี้ก็จะหมุนอ่า โอเคเราจะต้องไปแล้วก็รอรอมันหมุนก่อนนะครับทุกคน หมุนอ่าฮะแล้วเราก็ไปอย่างรวดเร็วเพราะมันจะหมุนอีกรอบอ่าฮะ อ่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ความตายนั้น เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันเพราะทำให้เราได้เรียนรู้นะครับอ่าอันนี้อะไร ให้เบรกเหรอ ไม่ไม่ไม่ต้องเบรกทางกำลังดีเฮ้ยเหมือนมันคุมยากทุกคนเหมือนยิ่งรถ ขี่ไวแล้วยิ่งคุมยากนะฮะ เหมือนจะร่วงโอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะฮะ อืมได้อยู่ได้อยู่ เชื่อมั่นมั่นใจตั้งใจเราทำได้ เอาละสวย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  สวยงามสวยงาม เราจะไปถึง checkpoint สองแล้วเว้ยอีกนิดเดียวเองนะฮะ ไม่ไกลเกินฝัน เฮ้ย พยายามเข้า อืม ขี่ดีๆขี่ดีๆอุ้ยขึ้นเขา นะฮะรถแทรกเตอร์มันแรงขนาดขึ้นเขาได้ด้วยเหรอเนี่ย ว้าวเจ๋งไปเลยนะฮะครึบครึบครึบ วู้ รถพวกนี้ควรเอาไปไถนามากกว่าเอามาขนของนะนี่ <laughs> ช้าเป็นเต่าเลยทุกคนอุ้ยข้างบนสูงยิ่งกว่าเดิมอีกอะ มันจะขึ้นยังไงวะน่ะรถเราเป็นรถแทรกเตอร์นะทุกคนไม่ใช่รถ โฟร์ wheel สี่ประตูปิกอัพ สี่คูณสี่นะฮะ อือฮะ จริงเออเออ โอ้ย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  อะไรอะ ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันสาย <laughs> เออคุมไม่ได้คุมไม่ได้ ดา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 รถสาย โอ้โอ้โอ้ผมไม่ได้ขยับซ้ายขวาเลยทุกคนตอนนี้ผมกดปุ่ม W ทีเดียวอย่างเดียวเลยกด W ค้าง นะฮะทำไมเป็นเงี้ย ขออย่าสะบัดผมตกก็พอนะฮะ เออ นะครับ เราเคลื่อนที่ได้แบบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ เออโอ๊ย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 สายสาย ขออย่างเดียวอย่าสะบัดจนตก นะ อย่าสะบัดจนตกขอแค่นั้น ขอแค่นั้นเอ้ย ได้แล้วเว้ย <laughs> ยากมากเลยอ่ะ โอเค ถึงแล้วนะครับ checkpoint ที่สองเพื่อนไปทางขวางั้นเราไปทางซ้ายนะฮะ อืม เงี้ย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  เงี้ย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  ไปก่อนนะจ๊ะเขาหยุดทำไมอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อ๋อเขามาผิดทางเหรอ อ๋อไม่ไม่ไม่มันถูกแล้วแหละ แต่ว่ามันมีสองทางไงทุกคน อ่า มีทางไปสองทาง โอเค เฮ้ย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 แหละ เฮ้ยดีนะเนี่ยที่เพิ่งผ่าน เพิ่งผ่านมาแค่แป๊บเดียวนะฮะ อ่า เราเพิ่งลงไปข้างล่างนั่น ผมว่าข้างล่างอาจจะดีกว่าหรือเปล่า ทางขวาอาจจะดีกว่าหรือเปล่า เพราะว่าทางซ้ายมันลงค่อนข้าง ค่อนข้างหวาดเสียวทุกคน เออ โอ๊ยโอ๊ยชน ชน ปึ๊บ โอเค ค่อยๆลง ค่อยๆลง ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอ่าฮะ อ่าฮะ ได้อยู่ ได้อยู่นะฮะ ได้อยู่ ได้อยู่ รอบนี้เราไม่คว่ำแล้ว เชื่อมันมั่นใจ คุณทำได้ ฉันทำได้ รถคันนี้แรงพอ เฮ้ย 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 ทำไมมัน มันเป็นอะไรอ่ะ เมื่อกี้อยู่ๆมันก็เลี้ยว เลี้ยวขวาของมันเองอ่ะทุกคน แย่ว่ะ เอาผมไปทางขวาบ้างแล้วกันนะครับ ไปทางซ้ายแล้วมันแปลกๆ อืม ไปทางขวาดู เราไปทางขวาดูบ้างนะฮะ เผื่อทางขวาจะดีกว่านะครับทุกคน อืม ใช่ใช่ อ๋อ มันเหมือนกันทุกคน แค่ทางขวามันจะ ลงง่ายกว่า เออ แล้วทำไมเราไม่มาทางขวาตั้งแต่แรกวะ ทางขวามันลงง่ายกว่าทุกคน <laughs> จริง เอาล่ะ อย่าเผลอเบี่ยงเองนะ ผมต้องพยายาม กดเลี้ยวซ้ายขวาเอง เพราะว่าถ้าเกิดกด ดับเบิลยู อย่างเดียว บางครั้งมันจะล่วงของมันเอง ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะฮะ มันจะแบบเบี่ยงอ่ะ เนี่ยเนี่ยมันเบี่ยงไปอีกละนะฮะ ผมต้องเลี้ยวให้มัน เนี่ยเนี่ยมันเบี่ยงอีกละ ผมต้องเลี้ยวมันกลับมาทางเดิมนะฮะ เอ้ย ยากจัง อย่านะ อย่าตกนะ เมื่อครั้งที่แล้วเราก็ตกที่นี่ปะ ใช่ไหม นะฮะ อย่าตกนะจ๊ะ อย่าตกนะจ๊ะ ดีๆนะจ๊ะ ดีๆนะจ๊ะ โอเค โอเค เลี้ยงไว้ ความเร็วประมาณนี้พอ อย่าเร็วมากกว่านี้นะฮะ อู้ ข้างหน้านั่นมันอะไร <laughs> เฮ้ย มันจะขับได้ยังไง เอ่อ ฟลิป ฟลิป เอ่อ รีไม่ อ๋อ อ๋อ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 อุ้ยอุ้ยสวยสวยสวย แล้วไปยังไงล่ะนี่ อย่าบอกนะว่าต้องไปตรงกลางทุกคน ผมว่าใช่ โอ้ยโอ้ย โอเคโอเค อ๋อมันใช้ได้จำจำมันใช้ได้จำกัดจำนวนครั้งทุกคน นะฮะ โอ้ยใช้ไม่ได้แล้ว ใช้ไม่ได้แล้ว โนเราต้อง respawn เจริญพร กลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ไอ้เซ็งชะมัดอืม ไอ้ตรงทางนั้นมันจะต้องเข้าทางกลางแน่ๆเลยทุกคน แต่ผม ว่าไปทางกลางมันก็ยากอยู่นะฮะ โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โอเคโอเค โอเค ถอยหลังสิ โอ้ยรถติด โอเค ไปดีๆสวัสดี <laughs> เฮ้ยรถซ้อนนะฮะ เอ้ย เออ รถอย่างอืดเลย รถอืดมากนะฮะ อู้ มันยากเย็นแสนเข็ญ ยากเย็นทรมาน เฮ้ย แต่ก็สั่งก็สอนให้เอารถ เอารถ ไอ้นี่รถเกี่ยวข้าวรถแทรกเตอร์มา มาขนของเนี่ย เฮ้ยหน้าที่ขนแบบนี้มันต้องรถกระบะ โฟร์วิล นะ <laughs> เฮ้ย ยากเกินโดยเฉพาะไอ้ตรงที่เป็น ทางไม้เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ยากนะฮะ เราต้องไปตรงกลางทุกคน ใช่ไม่อย่างนั้นเราไปไม่ได้เพราะว่าผมได้พิสูจน์แล้ว อ่ะฮะทำล้อให้ตรงโอเค ตรงแล้วตรงแล้ว อ่าฮะ ตรงแล้วตรงแล้วเออได้แล้วได้แล้วอุ้ยก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะฮะ เออแล้วทำไมรอบที่แล้วเราตกวะ นั่นน่ะดีแถมเสียไอ้ rotate ไปหมดแล้วนะฮะ เออ ที่เอาไว้ flip flip รถอะ หมดแล้วเรียบร้อยแล้วเขาไม่ให้เพิ่มด้วยนะ เนี่ยมันขึ้นว่าศูนย์นะครับตอนแรกมันเป็นสี่เนาะ เอ้ยแต่เราถึง checkpoint แล้วเว้ยถ้าถึง checkpoint แล้วเขาจะให้เรากลับมาไหมอะ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่มาแล้วจ้า checkpoint จ๋ามาแล้วจ้า ย่า checkpoint เรียบร้อยนี่แหละ อ๋อ อ๋อมันจะขึ้นไปแล้วเราจะต้องรีบผ่านไปเนาะ อ่าถ้าไม่รีบมันจะตกลงมาใส่เราอันเมื่อกี้นะฮะอืม โอเคโอเค สวยๆอุ้ยมีอีก โอ้โหอันเดียวก็ว่ายากนี้หลายอันเกิน ขึ้นไปสิครับลูกพี่ โอเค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 โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้อ เซ็งมากแล้วถ้ามันตกใส่หลังรถอ่ะเราจะเป็นไรไหมเดี๋ยวลองดูสิ ถ้าตกใส่หลังอ่ะ เมื่อแต่ดูว่าถ้าตกใส่หลังรถจะเป็นยังไงนะฮะตายเลย เฮ้ย ผมอยากรู้อ่ะ ถ้ามันไม่ได้ตกใส่ตัวเออ ห้ามชะลอนะฮะพอชะลอแล้วรถมันจะเบี่ยง แล้วก็ล่วง ผมจะชะลอเพื่อ เพื่อเพื่อดูอ่ะนะฮะแต่ไม่ได้ละทุกคนเราห้ามชะลอ นะฮะชะลอไม่ได้ ต้องไปเลยนะครับอืม ถ้าชะลอมันจะ รถมันจะเฉแล้วเราก็ตกเลยนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้กดให้รถมันเลี้ยวแต่มันเลี้ยวเองทุกคนเหมือนพื้นไม่ดี มันทำให้รถเราเลี้ยวเองนะฮะ อ่าฮะอ่าฮะ เนี่ยมันผัดกันขึ้นนะดิ ทำยังไงดี ถ้าเราไปเราก็อาจจะโดนก็ได้เนี่ย อ่ะฮะ อ่ะฮะโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย เฮ้ยได้อยู่อุ๊ยแต่ติดโอเคโอเคหายติดโอ๊ย ไอ้บ้า มันติดอะ เซ็งมาก ทำไมเขาต้องเอาไอ้ก้อนหินสองก้อนมาอยู่ใกล้กันด้วยวะ นะฮะแล้วมันก็เลยหลบยากแล้วมันอยู่ใกล้กันไม่พอมันแบบ ขึ้นไล่เลี่ยกันด้วยทุกคน เซ็งมากเลยอ่ะ อืม เนี่ยดูดูดูแทนที่มันจะให้ก้อนหลังอ่ะ ขึ้นทีหลังนะฮะอันนี้มันให้ก้อน เนี่ยมันให้ก้อนหลังขึ้นก่อนแล้วก็ให้ก้อนนี้ขึ้นต่อเราต้องแบบว่ารีบเร่งเลยไม่งั้นมันจะโดนเราเอออ้าวได้เฉยนะฮะ พอบทอย่างนี้เราได้เฉย เออดีดีเว้ย นะฮะพอจะตั้งใจให้โดนไม่โดนนะฮะพอไม่ตั้งใจให้โดนมันโดน จริง นะเนี่ยเมื่อกี้ผมในความคิดผมคือโดนละแต่ไม่โดนทุกคน โคตรแย่อันนี้เขาให้เบรกเนาะเบรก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  ไอ้บ้าฉันจะต้องไปผ่านไอ้ก้อนหินเลวนั่นอีกแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ย เออ ผมเกลียดก้อนหินตรงนี้ โอ้ย เจริญพร เอาใหม่ เร็วเลย เร่งมากเกินไปก็ไม่ดีทุกคนถ้าไม่ขยับ เลยมันก็จะหมุนของมันเองแต่ถ้าเร่งเกินมันก็หมุนของมันเองอีกนะฮะหรือเมื่อกี้เราโดนหลอกว่าเราไม่ต้องเบรกก็ได้มั้งแบบว่าถลายขึ้นไปเลยนะฮะทุกคน อ่ะฮะ รอ ขึ้นไปซะ ขึ้นไปให้หมดขึ้นสิเฮ้ย ไปแล้ว โอเค ตอนนี้ก็รอ รอมันขึ้นมันขึ้นปุ๊บเราก็จะบิดไปเลย ขึ้นไปขึ้นไป บิดไปเลยบิดไปเลย โอเคพอชำนาญแล้วมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น ตรงนี้ลองไม่เบรกดูทุกคนลองแบบ วีฮิวไปเลย วีฮิว ไม่ได้ว่ะ รถมันชอบเฉอะนะฮะ เออรถมันชอบเฉทุกคน ทำไม่ได้ทำไม่ได้ ไม่ได้เลย เฮ้ย ผมชักเริ่มไม่ชอบไอ้พวกก้อนหินพวกนี้แล้วอ่ะ มันแย่มากเลยอ่ะว่าแล้วเชียร์ทำไมถึงมี checkpoint เยอะนะครับเพราะมันยากนี่เองเลยมี checkpoint เยอะ <laughs> เลยมี checkpoint บ่อยนะเพราะมันยาก ซึ่งมันก็ยากจริงนะเอาจริงๆถ้าทุกคนดูมันอาจจะเหมือนไม่ยากนะฮะแต่ลองมาเล่นกันเองดูได้นะครับยากจริง ยากจริงๆนะนี่ไม่ได้โม้ เฮ้ย เอาล่ะ รอบนี้เราลองแบบค่อยๆไปดูทุกคน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บค่อยๆ มันเบรกยากว่ะ อุ๊ยแต่รอบนี้ได้ไว้เฉยได้ไว้เฉยได้ไว้เฉยได้เฉยเว้ย โอ้โอ นี่มัน สิ่งที่เรากลัวเมื่อรอบที่แล้วมันกลับมาอีกแล้ว อย่านะ อย่านะโอเค อุ้ยด้านล่าง What? โอ้ รถฉัน รถฉันรถฉันติดช่วยด้วยฉันอุตส่าห์มาตั้งไกล ช่วยด้วย Help Help โคตรเสียดายเลยอ่ะ ผมถึง checkpoint ยังมันมีรูปบ้านอยู่ตรงนี้แต่ไม่เห็นมี checkpoint นะครับ ถ้าผมฆ่าตัวตายตรงนี้ ลงจากรถ flip โอ้ย flip ได้ flip ได้ อ๋อลงจากรถเพื่อ flip เองได้ทุกคน นะฮะ เอาแล้วคราวนี้ล้อติดอีก อันนี้ล้อติดอีกเจริญเว้ยเจริญพรอ่ะเอาได้ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่อ่ะฮะฮะแล้ว checkpoint อยู่ไหนครับเนี่ยมันมีรูปบ้านอยู่ตรงเนี้ย มีรูปบ้านแปลว่ามี checkpoint อะดิ ไหนอะ checkpoint ของผมอะ ผมต้องการ checkpoint นะครับ ขอร้อง อุ้ยอ๋อ checkpoint อยู่ข้างล่าง เราต้องถลายลงไป ทีนี้ที่เขามี มีนี่ให้โอ๊ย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  โอ๊ย อู้ ดีนะยังไม่ตายนะฮะ โอ้ยมันยากมากเลยทุกคนตอนนี้เราถึงครึ่งทางแล้วนะครับ เฮ้ยผมคิดว่า เรามี part สองดีไหมนะครับเพราะว่ามันใช้เวลานานมากเลยกว่าจะถึงครึ่งทางนะครับผมเออผมเอาไว้แค่นี้ละกันนะครับส่วนอีกครึ่งทางข้างหน้าเดี๋ยวเอาไว้ต่อ part หน้าละกันนะครับทุกคน เออยากมากเลยกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้อ่ะ โคตรยาก